ตอนนี้ป้าออมาอยู่ในดงดอกกุหลาบ มีตั้งหลายสีค่ะ มีตั้งสีส้มหลังป้าออนี่สีส้มไกลๆก็เป็นสีขาวมาเราเดินดูไปด้วยกัน สีส้ม สีขาว สีแดง เดี๋ยวเราจะเก็บทีละสวนดีกว่า เก็บดอกมันทีละสวนดีกว่านะ อยู่ในดงดอกกุหลาบนะคะ หอมอบอวลเลย เพราะว่ามันมีหลายพันธุ์ สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีเขียว สวยไปหมดเลย ไม่อยากไปไหนเลยอ่ะ อยากจะสูดดอกกุหลาบอยู่อย่างนี้ค่ะ หอมหอมสดชื่นมากเลย ดูสิพอมันต้องลมก็สวยค่ะ มันต้องลมสวยมากเลย เมื่อกี้ลมมันแรง สีส้ม ตอนนี้เราก็มาชมสวนดอกกุหลาบกันบ้างนะคะ ดอกกุหลาบเล็ก ดอกกุหลาบน้อย ดอกกุหลาบจิ๋ว มาชมกัน มาชมกัน มาชมดอกกุหลาบ ก็เห็นสีส้มแต่ไกลเลยสวยงามมาก สวยงาม ดูดอกสีส้มนี้ก่อน สวยสวย มันต้องลงสวยค่ะ ต้องลงสวยจังเลย อันนี้ดอกก็สีส้มหวานหวาน สีส้มหวานมากค่ะ สีส้มหวานมาก ไปดูดงชมพูมั่งค่ะ ดูดงชมพูมั่งนะคะ ดูดงชมพูมั่งค่ะ นี่ ดอกไม้ดงชมพูค่ะ ดงชมพู ดงชมพูอ่อนหวาน เดี๋ยวจะพาไปดูดงสีส้มเห็นไหมนู่นน่ะ ดงสีส้ม ดงสีส้ม ดงสีส้มเลย อันนี้ดูชมพูก่อน ชมพูสวยมากค่ะ ชมพูสวย สีส้มก็สวย สีส้มสวยมากเลย อันนี้สีส้มจัดจ้านเลยค่ะเนี่ย สีส้มจัดจ้านเลย สวยไปหมดเลย สวยไปหมดเลยค่ะ นี่หลากหลายพันสีเลยนะคะ มีสีส้ม สีโอรส สีขาว สีแดง ดอกชมพูดอกนี้สิคะ บานตระหง่านเลยค่ะ ใหญ่มาก โดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยเนี่ย โพสไปฝั่งทางโน้น น้องจะหันหน้ามาทางนี้หมดเลย น้องจะหันหน้ามาทางนี้หมดเลย มีดอกแน่นดีจังเลย ดอกตรงนี้เนาะเป็นสีเหลือง ชมพูดอกนี้สิคะ บานตระหง่านเลยค่ะ ใหญ่มาก โดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยเนี่ย